นะอะไร
อยู่ข้างบนค่ะ
เฮ้ยทำอะไรวะ นั่งทำอะไรกันล่ะ คลิป มานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่จะบอกอะไรเนี่ย มานานแล้ว มานานแล้ว สักพักอันนี้บอกอะไร มาบ้าน มาแล้วไม่เดินดูบ้านดูอะไรเลย
ดูแล้วเมื่อกี้ดู เดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วก็ดูหมดแล้วนี่ดูอีกก็ดู
ไม่มันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยไง
เปลี่ยนแล้วก็ดูแตกต่าง
อันนี้มัน ช่วยอะไรหน่อยช่วยดิ จะย้ายตรงนี้มา
เดี๋ยว ไม่ใช่แสนชัยแล้วได้ เราก็เริ่มเลยนะ เต็มข้าวไหม
เลยอ่ะ ยุ่งไปมันดีปุ๊บดึงปุ๊บปุ๊บออก ทีมที่มาได้พ่อกันนี่ลีเนี่ย
ครับ
รอแต่ว่าเหลี่ยมยุ่งยุบว่าเป็นผู้ดินปะ
ไอ้ผู้เอาสั้นแล้วบัดนี้
ให้มันแบบว่าโอ้มาแล้วมัน full team มันเล่นแบบเป็น step เป็นระบบเหมือน
ไม่ว่าตัวตก
คำว่าทีมเราเนี่ยคำว่า full team เนี่ยเขาจะไม่หน้าประมาณ7แล้ว
เหลือหลังเล่น
ไม่หน้า7แล้วเหลือที่เหลือก็ประตูเล่นบอล8คน
ไม่ระบบ
แล้ว8คน
หน้ายืนระบบ4-3เอียวมันธรรมดามันก็ยิ่งง่าย
ครับเยี่ยวพาปาก
ไม่บอลครบทีมจริงแต่ว่าที่มาคือหน้าก็
ไม่มีคนบอกว่าอู้นี่วันนี้ดีใจเลยมา full team มาครบ
ไปหน่อยหน่อยกลับสุรินทร์ไปลา
ให้กูบอกชื่อซะ
กลับสุรินทร์ไปไม่สิพิชิตไม่สิพิกันจริงๆไปง่ายไม่สิมวน
เรื่องพิการกูสนใจหนาได้ทานแล้วกูจำหนาบ่ได้
มันบ้าน ไปครับไปเนี่ยพากลับสุรินทร์ไป
กูถือใจเวลายังบอกยัง
ไอ้แสนไอ้บัววันที่ตีกัน
นะครับ
มาให้พ่อคอยได้คุยน้ำแน่ ป้าอยู่อเมริกา
เพิ่นอยู่ไอ้
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งใส่เพิ่น เขาที่ตีกันครับ
ไปเมื่อไป
สวัสดีครับ
ง่ายไม่สิ
ไอ้ได้พอ
โอ้อย่าเพิ่งไง ตีกันแป๊บนึงครับแป๊บนึงพ่อ
แสนชัยกับบัวขาวตีกันเองค่ะตอนนี้ป๊า กำลังเคลียร์
กูได้มามัน
ซอยนวลจันทร์ค่ะหนูลืม หนูไม่รู้ว่าแกจะมาค่ะ ใช่ค่ะ ป๊าป๊าอยู่อเมริกา
อเมริกา
เป็นแฟนคลับ
บอกสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับบัวขาวครับไอ้
บัวขาวครับ
หาล้อตีคนอยู่คือว่ามวนแท้
ได้
บางนึงหาล้อตีคนอยู่
ว่ามวนคู่นี้ผมที่ผมซื้อให้เลย
ขอก่อนไปขอคำคมนะขอคำมาพฤศจิกายนพฤศจิกายน
พฤศจิกายน
อีกรอบนึง
มันผ่านมาแล้ว
ว่าให้ฟังนะอยากฟังพฤศจิกายน
มันผ่านมาแล้วน้องไอเดือน
บอกให้ฟังนะแต่ฟังพฤศจิกายน
มันผ่านมาแล้ว
แต่บอกชัดๆในฟังทีเดียว
พฤศจิกายน เอาแล้วก็บอกให้ฟังแล้วหัวเราอีกอย่าง
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน มันเป็นแนวไหน
ไปขับรถ
เมื่อบัวขาวพูดคำว่า ศจิกายน
ตอนนี้ก็วันที่22นะครับ เดือนพฤศจิกายน เดือนนะเดือนพฤศจิโอเดือนพฤศจิพฤศจิพฤศจิเดือนอะพฤศจิกาโอ้พฤศพฤศชะพฤศจิโอ้อยู่ไทยเนี่ยภาษาไทยอยู่ไม่เนี่ยอยู่ไม่ค่อยอยู่ไทยครับก็เลยภาษาไม่ค่อยแข็งแรงพฤศจิกาพฤศจิกาเอาเดือนอื่นได้ไหมเดือนนี้เลยไปก่อน เป็นเดือนเดียวที่พูดไม่ได้